แผนที่ชาวตะวันตกเขียนอธิบายเส้นทางจากปากน้ำขึ้นมาจนถึงกรุงศรีอยุธยาเห็นความคดเคี้ยวของแม่น้ำเจ้าพระยามีคลองเชื่อมคลองลัดที่พระมหากษัตริย์ครั้งกรุงเก่าโปรดให้ขุดย่นเวลาเดินทางอำนวยความสะดวกแก่ผู้คนมาหลายร้อยปี โดยเฉพาะคลองลัดที่บางกอกขุดขึ้นในสมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราชเมื่อพุทธศักราช สองพันแปดสิบห้า นำความเปลี่ยนแปลงความเจริญสู่พื้นที่นี้ต่อเนื่องมา ก่อนขุดคลองลัดลำน้ำเจ้าพระยาไหลเข้าคลองบางกอกน้อยผ่านตลิ่งชันบางระมาดเลี้ยวออกคลองบางกอกใหญ่ หากแจวเรือใช้เวลาตั้งแต่เช้าจรดเย็นแต่เมื่อขุดคลองลัดใช้เวลาเพียงแค่หุงข้าวสุกเท่านั้น ต่อมาสายน้ำไหลผ่านคลองลัดแรงขึ้นกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาลำน้ำเดิมเปลี่ยนสภาพเป็นคลองไป และทำให้ตำบลบางกอกเจริญขึ้นเป็นเมืองด่านการค้าของกรุงศรีอยุธยาชื่อว่าธนบุรีศรีมหาสมุทรแต่คนทั่วไปยังคงเรียกว่าเมืองบางกอกหรือบางกอก เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเลือกเมืองนี้เป็นที่ตั้งราชธานีกรุงธนบุรีจึงเป็นเมืองที่มีแม่น้ำผ่านกลางเพราะมีคูน้ำกำแพงเป็นขอบเขตอยู่ทั้งฝั่งฟากตะวันตกและตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ย้ายพระนครไปอยู่ทางฟากตะวันออกเพียงฝั่งเดียวเพราะมีชัยภูมิที่ดีกว่าสามารถขยายบ้านเมืองต่อไปได้อย่างกว้างขวางโปรดให้ขุดคูเมืองใหม่ขนานกับแนวคูเมืองเดิมเรียกว่าคลองรอบกรุง ขุดคลองเชื่อมคลองคูเมืองเดิมกับคลองรอบกรุงสองคลองเรียกว่าคลองหลอด ขุดคลองใหญ่เหนือวัดสแกหรือวัดสเกตแยกจากคลองรอบกรุงไปออกแม่น้ำเจ้าพระยาเรียกว่าคลองมหานาค ขุดรากก่อกำแพงพระนครตามแนวคลองรอบกรุง มีป้อมปืนตามแนวกำแพงสิบสี่ป้อมเรียงจากเหนือไปใต้ ภายในกำแพงพระนครโปรดให้สร้างพระราชวังหลวง วังหน้า วังหลัง วังเจ้านาย รายเรียงป้องกันพระนคร รอบกำแพงเมืองเป็นที่อยู่อาศัยของราษฎร เป็นย่านตลาดการค้า พระนครแห่งใหม่เมื่อสร้างแล้วเสร็จ พระราชทานนามว่ากรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์ ในรัชกาลที่สี่โปรดให้เปลี่ยนสร้อยเป็นกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ แต่ผู้คนยังเรียกนามเดิมว่าบางกอก ในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีการตั้งคณะกรรมการ โครงการกรุงรัตนโกสินทร์ เพื่ออนุรักษ์โบราณสถาน ศิลปวัฒนธรรม ควบคุมการก่อสร้างการใช้ที่ดิน โดยเน้นอาณาบริเวณที่อยู่ในคลองคูเมืองเดิม เรียกว่าเกาะรัตนโกสินทร์ ถึงวันนี้กรุงรัตนโกสินทร์ได้ก้าวหน้าพัฒนาเป็นนครใหญ่ไปพร้อมกับมหานครต่างๆทั่วโลก ทั้งนี้ด้วยพระวิสัยทัศน์กว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และพระมหากษัตราธิราช แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ ที่ทรงเลือกทำเลที่ตั้งพระนคร และทนุบำรุงให้เจริญต่อมาอย่างเหมาะสมนั่นเอง